นะครับ ทีนี้ตอนนี้เราตำบลเราก็ยังกำลังทำแผนอยู่ เราก็เลยว่าเนี่ยเราได้ร่างแผนขึ้นมาเป็นตัวอย่างเป็นต้นแบบให้เราแล้วว่าเราจะพิจารณากันยังไง จะปรับปรุงเพิ่มเติมอะไรก็ทำได้นะครับ อันนี้แค่เป็นร่างเฉยๆ ถ้าเราคิดว่าอยากเพิ่มเติมตรงนี้ เพิ่มขึ้นมาอีกก็เสนอได้
ศึกษาเพราะว่า คือเรื่องที่สรุปในวันนี้เป็นแนวทางถ้าเร่งด่วนก็จะเอาเข้าประชุม ไม่เกินวันที่ 9 เดือนนี้ที่จะประชุมสภาสมัยสภา เพราะงั้นผมเองก็จะมารับฟัง
แผนรวมของระดับตำบลนะครับ ทีนี้นะครับจากการที่เราจะทำแผนนะครับเราก็สามารถวิเคราะห์ปัญหาหลักของทุ่งหลวงครับได้เป็นประเด็นต่างต่อไปนี้ครับหนึ่งปัญหาทรัพยากรดินนะครับในพื้นที่ได้แก่ปัญหาของดินดานดินมีความอุดมสมบูรณ์ต่ำนะครับและการชะล้างอะไรของดินปัญหาที่สองนะครับปัญหาเรื่องขาดแคลนน้ำในการทำเกษตรปัญหาที่สามนะครับเรื่องโรคแมลงศัตรูพืชระบาดครับปัญหาที่สี่เรื่องการใช้ปุ๋ยเคมีนะครับทางการเกษตรครับมากเกินความจำเป็นนะครับแล้วก็ปัญหาที่ต่อมาครับคือต้องการผลิตสดครับในเรื่องของการซื้อปุ๋ยเคมีสารเคมีครับที่มีราคา นะครับ
แต่ว่าผมจะเอาแผนนี้ไว้สุดท้าย แต่รู้ว่าพวกเราคิดอะไรก่อน ครับจึงจะเสนอให้พวกเราดูอีกครั้งหนึ่ง พวกเราคิดอะไรพวกเราอยากเห็นอะไรที่จะ เรียกว่าให้ชาวบ้านมีความสุขอยากเห็นอะไรก่อน
ผมประทีปวีระวัฒนานิรันดร์หลายท่านคงเคยได้ยินคำว่าปุ๋ยสั่งตัดใช่ไหม ใครเคยได้ยินไหมครับปุ๋ยสั่งตัดไม่เคยเลยเหรอ เนี่ย ผมอยู่ในทีมที่ทำปุ๋ยสั่งตัด แต่ว่าวันนี้ที่มาเนี่ยไม่เกี่ยวกันนะ ผมลาออกจากราชการปี36เหตุที่ลาออกเนี่ย เพราะคิดว่า สิ่งที่สำคัญกว่างานวิจัยที่เราทำเนี่ย ผมสรุปว่าความสำเร็จหรือล้มเหลว ของทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยขึ้นอยู่กับคุณภาพของคน ขึ้นอยู่กับคุณภาพของคน เพราะฉะนั้นจะทำอย่างไรให้ คนคิดเป็นระบบมากขึ้น นะครับ ที่ปัญหาที่ผ่านมาเนี่ย ผมวางแผนระดับชาติมาแล้วนะ ปี38วางแล้วก็ประชุมกันทุกเดือนเลยครับจนแผน8มาใช้นำมาใช้เนี่ยสรุปว่าไงรู้ป่ะครับ เปลืองแอร์กับเปลืองข้าวกลางวันไปมหาศาลเลยที่สภาพัฒน์สรุปแล้วใช้ไม่ได้ครับ เพราะบริบทของแต่ละท้องถิ่นนั้นแตกต่างกัน ไม่ได้หรอก นะเพราะฉะนั้น พอปี 40 เราก็มาสรุปว่าต้องวางแผนระดับตำบลผมดีใจมากเลยผมเพิ่งรู้มีโครงการพวกนี้นะนี่เพิ่งรู้นะ โอ้โหอันนี้สุดยอดมาก นะครับ แต่ เมื่อกี้ชื่ออะไรนะนำเสนอ
ชูชาติครับ
แต่สิ่งที่ชูชาตินำเสนอเนี่ยมีทั้งหมดต้อง108เรื่องนะเท่าที่ผมนับ ถามว่า6 เดือนข้างหน้าจะทำอะไรเนี่ย ถามว่าใครจะเป็นคนตอบครับ คนในตำบลเป็นคนตอบไม่ใช่ชูชาติมาตอบนะ เพราะที่ผ่านมาที่เราล้มเหลวมาตลอดเนี่ย คนทำไม่ได้คิดคนคิดไม่ได้ทำครับ วันนี้เราต้องให้คนทำเป็นคนคิด เจ้าของพื้นที่เป็นคนคิด ตัดสินใจว่าจะทำอะไรก่อนหลังที่เราเรียกว่าระเบิดจากข้างใน นะผมแนะนำตัวประมาณนี้
ทุกคนครับสวัสดีนะครับผมน็อตนะครับจากสำนักงานพัฒนาที่ดินเขต10นะครับผมใช่ครับพี่ครับจะทุกอย่างนะครับผมในเรื่องของการดำเนินงานนะครับจากเดิมนะครับในการแก้ปัญหาทุกอย่างมาจากพี่ๆเป็นคนคิดด้วยเช่นกันใช่ไหมครับพี่ครับ
ใช่ค่ะ ก็วันนี้เดี๋ยวทางทีมของเราก็จะนำทุกท่านเข้ากระบวนการ เราต้องพูดชื่อกระบวนการด้วยเนาะชื่อว่าเข็มทิศสร้างสุขนะคะ เป็นการที่เราระดมความคิดเห็นชนคนในตำบลอยู่แล้วนะคะออกมาเป็นแผนอยู่แล้ว
เข็มทิศจะเป็นตัวนำทางเราถูกไหมครับ เข็มทิศเนี่ยจะเป็นตัวนำทางเราไปสู่ความสำเร็จหรือของทุ่งหลวงทุกคนนะครับผมมีคำถามที่อยากจะถามว่าอย่างนั้นเนี่ยอยากจะถามว่าความสุขของตำบลทุ่งหลวงเนี่ยครับดูที่ตรงไหน
ก็ตามลักษณะดิน แล้วก็การบูรณาการนะก็คือว่ามันจะมีงานบางส่วนที่พัฒนาที่ดินต้องทำเองอะไรเงี้ย แล้วก็จะมีบางส่วนที่หน่วยงานราชการอื่นเข้ามาร่วมด้วย แล้วก็อีกบางส่วนก็จะเป็นส่วนของอบตที่จะต้องหางบแล้วก็มาช่วยเหลือในโครงการนี้ครับ อันนี้ก็คิดว่ามันน่าจะต้องบูรณาการทุกภาคส่วนมันจะ ออกมาเป็นโปรเจกต์ใหญ่ได้ใช่ไหมครับตามที่เรากำหนดมา ซึ่งตรงเนี้ยเดี๋ยวเล็กเขาก็จะเอาแผนเนี้ยมาให้อบตพิจารณาว่า โครงการไหนที่จะดำเนินการก่อนในปีแรกๆ ปีที่2ปีที่3แล้วก็หน่วยงานไหนเข้ามาเกี่ยวข้องบ้างอย่างเช่น พวกการพัฒนาแหล่งน้ำอะไรเงี้ย ซึ่งมันค่อนข้างที่ว่าจะต้องใช้งบประมาณค่อนข้างเยอะ อันนั้นอาจจะต้อง มีการของบอะไรเพิ่มเติมมากขึ้นอะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าเกิดว่าโครงการไหนที่มันทำเร่งด่วนได้เลย อย่างเช่นปรับปรุงบำรุงดินอะไรเงี้ย มันก็อาจจะทำได้เร็วขึ้นครับ
คิดว่า จะทำอะไรก่อนมีหลักคิดยังไง นะครับท่านคิดด้วยวิธีคิดยังไงที่พวกท่านว่านี่ต้องทำอันนี้ก่อนนี่ต้องทำอันนี้ก่อนครับน้องๆก็จะพาเข้ากระบวนการว่าอะไรที่ต้องทำก่อนครับ
ที่ดินมันก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของเกษตรกรนะคะ ให้เรามองว่าเกษตรกรในตำบลทุ่งหลวงเนี่ยค่ะเขาจะมีความสุขได้ดูจากอะไร อันนี้เป็นคำถามที่ให้คุณลุงป้าพี่ๆช่วยกันคิดนะคะ คำตอบที่จะต้องคิดออกมาก็คือจะต้องเป็นคำตอบที่เฉพาะเจาะจง ชี้วัดได้อันนี้เป็นคำสั้นๆด้วยนะยาวๆสองบรรทัดไม่เอา ให้เราลองนึกถึงคำตอบที่เฉพาะเจาะจงชี้วัดได้ ว่าเกษตรกรใน ตำบลของเราที่เราดูแลเขาจะมีความสุขดูจาก
ตรงนี้นะครับจะเปรียบเสมือนไฟเขียวไฟแดงเนาะสีแดงสีเหลืองแล้วก็สีเขียวสีแดงตรงนี้นะครับผมจะให้พี่ๆทุกท่านนะครับเขียนว่าความสุขเกษตรกรของตำบลทุ่งหลวงเนี่ยเราดูที่ตรงไหนให้พี่เขียนมาในโพสต์อิทได้เลยนะครับตรงนี้นะครับเขียนมาคนละ3ประเด็นโดยเงื่อนไขคือต้องสั้นๆและก็วัดได้นะครับ
สีแดงคือลำดับที่หนึ่งที่เราคิดว่าเกษตรกรมีความสุขดูจากอันเนี้ยเป็นลำดับหนึ่งที่เราคิดนะเรานะห้ามลอกเพื่อน ลำดับที่สองก็คือสีเหลืองเอาตำบลที่เราดูแลไว้แล้วค่ะ
ตำบลเรานี่แหละครับผม
ใช่
เนี่ยหนึ่งต้องไปแก้นะทั้งเรื่องการศึกษาด้วยนะครับ หนึ่งคนทำไม่ได้คิดคนคิดไม่ได้ทำ สองเป้าร่วมไม่มี นี่เรากำลังจะกำหนดเข็มทิศที่พา อบต.เดินนะถูกไหมเข็มทิศสั้นเหมือนแข่งเรือทุกคนเห็นเป้าเฮ้ยต้องไปแบบนี้ อันที่สาม เราก็มาสรุปนะครับถ้าเหมือนกันเราก็ติดอยู่แถวเดียวกัน แล้วที่ใช้แดงเหลืองเขียวเนี่ย เราผมไม่รู้จักท่านเลยใช่ไหมครับเนี่ยผมเดินมาอ่านผมก็จะรู้เลยอ๋อ ไอ้ที่เขียนแดงเยอะๆเนี่ยแสดงว่าท่านให้ความสำคัญถูกป่ะ ผมไม่ต้องรู้จักเลยใช่ไหมครับเนี่ย ผมรู้เลยเอาคิดอะไรกันอยู่ในใจ ผมไม่ต้องรู้ไม่ต้องคุยกับคนเลย เนี่ยกระบวนการอย่างเงี้ยแล้วมีส่วนร่วม 100% ใช่ไหม แล้วความสำคัญอันที่สองผมก็รู้อีกผมก็ไปอ่านสีเหลืองที่ส่วนใหญ่เขาคิดอะไรอยู่
เริ่มที่ประเด็นที่หนึ่งนะครับการมีที่ดินทำกินครับพี่ๆคนไหนเห็นด้วยยกมือขึ้นครับ พี่กันรับเลยครับ เห็นยก
1 2 3 4 5 6 7
ยกเลยครับ
1 2 3 4 5 คนค่ะ5แต้ม
5คะแนนนะครับต่อไปเรื่องโอ้
แหล่งน้ำค่ะ
จัดการได้นะจัดการ
จัดการได้นะครับ
อันนี้ ได้เขียนไหม1 2 3 4
4 ครับ
1 2 3 4 5 6 7 8 คนค่ะ
8นะครับ
3เนี่ยแต่ความเห็นมันเยอะนะ คือคน ลงความเห็นว่า3ครั้งแล้วอ่ะ3ละ ช้อยแล้วอ่ะก็จะหยุดนะครับ แล้วก็ไอ้เรื่องหนี้สินลดลงเนี่ย มันเริ่มตั้งแต่ข้อแรกเลยนะ ที่ดินทำกินเป็นของตัวเองไม่ได้เช่าใช่ไหมนั่นก็ต้นทุนเรา ไม่ต้องเสียค่าเช่าแล้ว นะครับสองแหล่งน้ำมีอย่างเพียงพอแล้วดูหน้าแล้งผักมันจะ ขาดแคลน ถั่วฝักยาวกิโลละ100 กว่าบาท ไอ้เรื่องหนี้สินจะลดลงอ่ะตรงนี้ลดแน่นอน
เอานะ
โดย ใช้เครื่องมือที่เรียกว่าเข็มทิศสร้างสุขนะคะทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะข้อ1แหล่งน้ำค่ะ ข้อ2ต้นทุนการผลิตต่ำ ข้อ3ผลผลิตต่อไร่สูง ข้อ4มีที่ดินทำกิน ข้อ5ราคาผลผลิตค่ะ
ที่เป็นถือว่าเป็นผู้นำหมู่บ้านนะครับผมอยากให้พี่ประเมินในฐานะที่เราเป็นหมู่บ้านของเราเองนะครับอย่างเช่นทีนี้เราไปเสร็จแล้วนะครับในส่วนของแหล่งน้ำเนี่ยพี่มองว่าหมู่บ้านของเราเนี่ยเรื่องของแหล่งน้ำเนี่ยเป็นยังไงบ้าง5คือดีมากมองของหมู่บ้านตัวเองนะครับมองของหมู่บ้านเราเองนะ5คือดีมากเลย4ได้ลดต่ำลงมา2เรื่องของต้นทุนการผลิตต่ำตอนนี้หมู่บ้านเราต้นทุนสูงมากแต่อีกหมู่บ้านหนึ่งต้นทุนอาจจะต่ำถูกไหมครับผมอยากให้พี่ประเมินดูว่าแต่ละคนเนี่ยหมู่บ้านเราเนี่ยครับผมแต่ละหัวข้อที่กำหนด5หัวข้อเนี้ยเป็นยังไงนะครับผมไล่จาก5คือดีมากลดหลั่นลงไปจนถึง1คือแย่มากเลย ผมให้เวลาสัก2 นาทีเนาะพี่การเนาะ
ติ๊กถูกแค่นั้นนะคะ
ติ๊กถูกแค่นั้นครับผม
เฮ้ยจริงๆนาทีเกิดอบตเนี่ยไปของบทำแหล่งน้ำขนาดเล็กได้3 แห่ง แล้วผมจะไปลง16 แห่ง16 หมู่บ้านได้ยังไงถูกไหม มันก็จะมีผลจากการประเมินพวกนี้แหละ ถูกไหมล่ะ ว่าตรงไหนควรจะไปลงไม่ลงใช่ไหมครับ มันก็จะชัดเจน
ค่ะเรามอง คนในชุมชนของเราว่ามีแหล่งน้ำประมาณว่าพอใช้ 3.2 นะคะค่าเฉลี่ยต้นทุนการผลิตต่ำ ก็อยู่ที่พอใช้เหมือนกัน 2.8 ค่ะ ผลผลิตต่อไร่สูง 3.06 ก็ยังตกอยู่ตรงพอใช้นะคะ การมีที่ดินทำกินเราก็มองว่า พอใช้เหมือนกันกลางๆมาเลยนะคะ ราคาผลผลิตปัจจุบันนะคะ 2.8 ก็พอใช้ได้นะคะไม่ถึงขนาดแย่ แล้วก็ไม่ถึงขนาดดีเราได้
ในแม้แต่ในสหรัฐอเมริกาเนี่ยใหญ่มากนะประเทศเดียวคน200 กว่าล้านเนี่ย พอเขาเลือกประธานาธิบดีขึ้นมาเนี่ย เขากำหนดเลยนะครับ100 วัน เพราะฉะนั้นเรื่องที่เขาทำไม่ได้ใน100 วันเนี่ยเขาเอาไว้ก่อนถูกไหมเร็วช้าหนักเบาถูกไหมเขาก็ไปเลือกเรื่องที่เขาทำได้ใน100 วันก่อนอันนี้ก็เหมือนกัน เดี๋ยวเราจะโหวตกันเพราะว่าเราจะฝึกให้มีการเขียนแผนออกมาเลย นะครับเดี๋ยวจะให้ท่านโหวตว่า5 เรื่องเนี้ย อะไรเร่งด่วนที่เราทำได้ทันทีเลย โดยศักยภาพของเรา นะครับเดี๋ยวท่านเลือกมาผมเรียกว่า5มิติเนี่ย แล้วเดี๋ยวเราจะได้ฝึกเขียนแผนปฏิบัติการ แล้วเอาไปทำจริงๆนะ ไม่ใช่แผนนิ่งนะ
มันจะแค่ให้เห็นถึงภาพรวมว่าเราจะนำภาพรวมตัวนี้ไปในทิศทางไหน แต่เครื่องมือต่อไปที่เป็นตัว Smart K4 ตัวนี้แหละครับจะเป็นแก้ไขตรงนี้ให้ชุมชนของเราเนี่ยสามารถแก้ไขได้อย่างประสบความสำเร็จตรงนี้ครับจะไปในทิศทางไหนกระบวนการยังไงพี่ๆจะเป็นคนช่วยกันออกความคิดเห็นเพื่อความคิดเห็นตัวนี้ครับจะได้ถูกเอามากำหนดเป็นแผนและถูกเอาไปใช้เพื่อในการปรับปรุงลูกบ้านหรือปรับปรุงหมู่บ้านของพี่ๆนะครับให้ทันท่วงทีบางทีเนี่ยอย่างบาง
ก็คือว่า ปัญหาที่เราแก้ได้ภายใน เอา6 เดือนและ1 ปีเอาประกาศตรงนี้
ไม่เกิน1 ปี
ไม่เกิน1 ปีทำได้ด้วยตัวพวกเราเอง
อย่างไรจัดการแหล่งน้ำอย่างไรด้วย ต้องช่วยกันคิดเป็นเป้าหมายรวมร่วมกันนะคะ มีใคร เสนอไอเดียจัดการแหล่งน้ำภายใน1 ปี จัดการอย่างไรดีคะพวกเรา เราต้องมีเป้าหมายที่ชัดนะคะไม่งั้นเราทำไม่ได้เราเดินต่อไปตรงเป้าเราไม่ได้
เราได้ประเด็นปัญหามาแล้วครับเรื่องแหล่งน้ำทีนี้สิ่งที่พี่ๆต้องการเป็นเป้าหมายร่วมของเราพี่ต้องการเป็นยังไงครับผมถามกลับ
หมู่บ้านที่11นะครับ
ครับ
เรื่องแหล่งน้ำที่ท่านได้จัดการภายใน1 ปีนะครับอย่างหมู่บ้านผมหรือว่าหมู่บ้านทั่วไปแต่ละหมู่นะครับความเดือดร้อนจะไม่เหมือนกันอย่างหมู่1หมู่5โซนล่างนะครับเขาจะไม่เดือดร้อนเรื่องน้ำอย่างหมู่ที่11นะครับจะมีปัญหาเรื่องน้ำทั้งการผลิตทั้งบริโภคอุปโภคเป็นหมู่ต้น หมู่ที่1ของในตำบลก็ว่าได้นะครับที่ว่ามีขาดแคลนแหล่งน้ำท่านบอกว่า จะให้จัดการภายใน1 ปีผมไม่ทราบว่า ทางชาวบ้านนะครับจะสามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้ยังไงภายใน1 ปี นะครับผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่า
ดีมากเลยที่พูด
นะครับเพราะว่าแหล่งน้ำนะครับที่มานะครับเกษตรกรเองถามว่าจะลงทุนแต่ละครั้งนะครับ ถ้าไม่มีแหล่งน้ำหรือต้นน้ำ ที่จัดการไว้เพื่อแก้ปัญหานะครับยากนะครับภายใน1 ปีที่จะให้กับเกษตรกรที่จัดการด้วยตัวเองครับเพราะฉะนั้น อย่างที่สุชาติที่มาทำประเมินหรือทำแผนกับหมู่บ้านผมไปแล้วนั้นนะครับปัญหาหลักก็คือแหล่งน้ำ นะครับเพราะฉะนั้น การที่จะให้เกษตรกรนะครับจัดการตัวเองภายใน1 ปีผมว่าเรื่องยากแม้กระทั่งเองเทศบาล ก็รู้เรื่อง นะครับก็ยังจัดการไม่ได้เพราะขาดงบประมาณเพราะฉะนั้นนะครับเกษตรกรหรือว่าพัฒนาที่ดิน
ผมขอเรื่องอย่างนี้เนี่ยตอนนี้เราได้ 59% ตีได้60นะ ถ้าทำให้ตรงนี้ขึ้นมาเป็น80ได้เนี่ย เกษตรกรตำบลนี้จะมีความสุขมากขึ้นถูกไหม
ใช่ครับ
ผมจึงถามว่า เร็วช้าหนักเบา เราจะทำเรื่องใดภายใน1 ปีที่เราทำได้ด้วยตัวเองและให้ยกมือผมไม่ได้บอกนะว่าให้ยกมือแหล่งน้ำอ่ะใครเป็นคนยกกับ9 คนเนี้ย ใครยกเหรอครับ ผมบอกว่า ใน1 ปีจะทำอะไรได้ เรื่องแหล่งน้ำเรื่องต้นทุนการผลิตทำให้ต่ำลง เรื่องผลผลิตต่อไร่ทำให้สูงขึ้น เรื่องที่ดินทำกิน ไม่ต้องไปไว้ที่ธ.ก.ส.ทั้งหมด <laughs> ยกตัวอย่างเรื่องราคาผลผลิตขายผลผลิตให้สูงขึ้น ผมถามว่าไอ้5 เรื่องเนี้ย จะทำให้เป็นรูปธรรมใน1 ปีเนี่ยท่านคิดว่าเรื่องไหนทำได้ใช่ไหมครับที่ยกมือ ผมไม่ได้ให้ท่านยกแหล่งน้ำนะใช่ไหม ใครยกเหรอครับ9 คน ท่านบอกเอายกผมยกแต่ผมทำไม่ได้มาพูดอะไรตอนนี้ เพราะเรากำลังจะหา เรื่องที่ทำได้ทันที และเห็นผลภายใน1 ปี ใช่ไหม
ที่รัฐบาลเขาให้ทำแผนตำบลนะคือปัจจุบันเนี้ยทางกรมพัฒนาที่ดินเองก็จะไม่มีงบทำเรื่องบ่อจิ๋วอะไรพวกนี้แล้ว แต่ว่าคราวนี้ที่เล็กเขามาทำเนี้ยเขาจะทำเป็นแผนแล้วก็พวกแผนเนี้ยเราจะต้องให้อบตเป็นคนเสนอสมมติว่าทางหมู่ต่างๆเนี้ยต้องการทำอะไรเนี้ย
ส่วนพัฒนาที่ดินจะมาเสริมมาต่อยอดยังไงเป็นเรื่องเขาคิดไม่ใช่เรื่องเราคิดถูกไหมครับ
เขาต้องเอาแผนเนี้ยเข้ามาไว้ในแผนอบตด้วยซึ่งต่อไปอ่ะในอนาคตถ้าเกิดว่า
ใช่ไหม เขาเป็นคนคิดคุณไปคิดแทนเขาทำไม
ทางจะของงบมาทำอะไรพวกนี้ทางอบต
เขาจะมาเอาลงตรงไหนเอาเรื่องอะไรมาเรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของเรา
ต้องเอาแผนตรงเนี้ย แนบเข้าไป เพราะอนาคตแล้วพัฒนาที่ดินก็จะไม่ได้งบตาม
ลดต้นทุน การผลิตเนี่ยที่มีคะแนนเนี่ยหนึ่งเนี่ยผม คือสามารถทำได้ก็คือว่าอย่างผมมีโรงเรือนปุ๋ยหมักแล้ว
ครับ
ผมได้งบจากท่านผู้ว่า
ครับ
สร้างโรงเรือน หมู่บ้านผมพึ่งตนเองก็โดย ระดมทุน
ครับ
สมาชิกเกษตรกรที่ผมส่งรายชื่อมาเนี่ยมาวางผันกันคนละ1,000 หรือ 1,500 เป็นยอดเงิน10,000 20,000ภายในไม่ต้องปีหรอกครับ2 เดือนผมก็ทำได้ที่ผมทำปฏิบัติอยู่แล้วก็มารวมกลุ่มแล้วก็ผลิตปุ๋ยหมัก แล้วก็เอาปุ๋ยหมักเนี่ยไปใช้กับการปลูกพืชผักโดย โรยปุ๋ยหมักแล้วเอาขยางคลุมจะปลูกแตงปลูกถั่วฝักยาวถามว่าถ้าไปซื้อขี้หมูกระสอบหนึ่งมันมีราคาสูงมาก
ครับ
ใช่ไหมผมก็หาซื้อ ไอ้พวก หมูสัตว์ที่ต้นทุนต่ำก็ไปผสมผสานนะทำทีนึงก็ประมาณ 60 ตัน 70 ตันต่อหนึ่งครั้ง
ครับโอเคครับ
อันเนี้ยที่ผมเสนอไปแนวทางที่ทำเองเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยต้องชี้เป้าไปเลยว่าหมู่บ้านคิดว่าหมู่บ้านทำเองในแผนปีหนึ่ง
ครับใช้คำถามนี้
ต้องคำถามนี้
ใช้คำถามนี้
โดยหน่วยงานของรัฐที่แผน5 ปี 10 ปีงบประมาณ500,000 ล้านหนึ่ง2 ล้านนั่นอีกส่วนหนึ่งที่ทาง นักวิชาการท่านจะเสนอไป
1 2 3 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
เนี่ยมีหลายโครงการได้แต่เนื่องจากเรามีเวลาจำกัด เราคิดว่าพืชตัวเนี้ย ชาวบ้านกำลังเดือดร้อน ถ้าเราทำเรื่องลดต้นทุนการผลิตสำเร็จเนี่ยโอ้จะเกิดประโยชน์มากเลยมันควรจะเป็นพืชอะไร ลองเสนอขึ้นมา
เดือนธันวาเราก็จะเริ่มปลูกก็แล้ว ผักดอกหรือว่ากะหล่ำดอก
ก็แล้วแต่นะ
นะเราจะมาปรับปรุงดินยังไงอะไรยังไง
อย่าเพิ่งไปวิธีการไม่เอา
ให้มันถูก
อย่าเพิ่งวิธีการ การลงทุนไร่หนึ่งประมาณเท่าไหร่
ไร่หนึ่งก็อยู่ประมาณ ทั้งยันตัดเก็บเกี่ยวได้เลยใช่ไหมครับ
เอาทั้งหมดแล้วทั้งหมดเลย
เก็บเกี่ยวได้เลยประมาณ 15,000ครับ 15,000
คือพูด มาเถอะ พูดมาเถอะยังไงผมก็ไม่รู้หรอก
15,000ครับ
แล้วสมมติว่า เมื่อกี้ผมพูดกี่รายนะผมยังลืม
20 ไร่
ประมาณ 20 รายนะเดี๋ยวเราค่อยดูว่ากี่รายจะกระจายไปอยู่ตรงไหนชัดไหม โอเคนะเอาเขียนเลยครับ เขียนเลยครับเรามีตารางใหญ่ๆอยู่ เพราะผมกำลังจะฝึกให้เขียนแผนเนี่ยตารางใหญ่อยู่นะช่องแรกที่มีธงนะเขียนไปเลยครับต้องการ 20,000 บาทเหลือ 15,000 บาท ในฤดูหน้า ชัดไหมครับต้องการอะไรต้องการเท่าไหร่และต้องการเมื่อไหร่ผมชัดแล้วนะ ผมว่าเป้าเนี่ยท้าทายแล้วทำไมต้องท้าทาย 20,000 เหลือ 15,000 เนี่ย ท้าทายจะเรียกความคิดใหม่ๆมา ถ้าเราไม่มีความท้าทายความคิดใหม่จะไม่มาเอาพวกเราเขียนไปเลย ท่านที่สองเนี่ยผมถามว่า ปัญหามีตั้ง108ปัญหาแก้ไม่ยากหรอก ที่ยากเนี่ยไม่รู้ว่าเจ็ดปัญหานี่อยู่ตรงไหน ก็ให้เราเขียนถูกไหม10 นาที ใช่ไหมครับนี่ขั้นที่สองขั้นที่สาม ขั้นที่สาม